สวัสดีครับช่องพายเลิฟครับ เลิฟมาแล้วครับอาจจะไม่ได้มาบ่อยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆไม่อยู่เพื่อนๆไปงานช้างหมดแล้วครับผมอยู่บ้าน พ่อผมไม่ว่างครับ โอ้ยอีพอบ่ว่างเลิฟบ่ได้ไปน้ำมู แต่ เอฟ ซี ใจดีนะคะ เอฟ ซี ยังคิดถึงเลิฟอยู่ เอาของฝากมาให้เลิฟนะครับ เอาของฝากมาให้เลิฟกับแม่พิมพ์ ขนุน กล้วยหอม
น้ำ
แล้วก็ขนมให้น้อง น้องเกลือ ด้วยนะครับ
ขอป๋อง
ของของพี่ป๋องด้วยโอ้ของพี่ป๋องอีหยังนี่ อันนี้
หนาเกลือป๋องหรือวะ
<laughs> เนื้อย่างเออเนื้อนึกว่าแต่แม่นเนื้อแดดเดียวคนแล้วเกือบมันกินแต่บ่ ถ้าบ่มีสติกเกอร์นี่มันกินเลย
ทอดกินนี่
อันนี้มันกล้วย กล้วยหอม อันนี้ก็เป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริก
มาแป๊บนี่ในตู้เย็นปะ
น้ำพริก
ยัง
ของกินทั้งของคนและของช้างกินได้เหมือนกันนะครับ ขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีทุกๆท่านนะครับ ขอให้แม่ เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวย วันนี้รวยนะครับ เลิฟไม่ได้ไปกับเพื่อนครับ เลิฟบ่ได้กินของแซ่บๆน้ำมู เอฟ ซี เลยเอามาให้อยู่บ้านครับ <laughs> พ่อไม่อยู่ครับ ครับ ครับครับ โอ้ยหลานกับพ่อหลาน แต่เลิฟก็มีกล้วยเหมือนกันครับมีเสบียงเสบียงกล้วยเหมือนกันครับเลิฟ ของเลิฟก็มีนะครับดูครับกล้วยเหลืองเหลืองโปกไว้พี่น้องต้องโปกไว้ถ้าบ่โปกไว้นี่ ขอกินเมดมือแล้วก็นกก็สิกินเมดมือ <laughs> อาเลิฟเดินวนไป ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดู แม่แม่ เอฟ ซี คิดฮอด ตอนนี้แม่แม่ เอฟ ซี ไปอยู่งานช้างหมดแล้วครับเลิฟกับแม่อยู่บ้าน เฝ้าสถานที่นะครับเฝ้าบ้าน <laughs> เฝ้าบ้านให้มู <laughs> ไม่มีใครอยู่ครับ แถบนี้อยู่แค่ครอบครัว ของเลิฟนะครับเขาไปงานช้างหมด เป็นย่ามเฝ้าบ้าน เลิฟเลิฟ อ่ะเดินวนไปวนมา เอาสิไปกับไปวะ ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งแบ่งของไปให้ยาในจักหน่อย ของฝากจาก เอฟ ซี แบ่งกลับบ้านด้วย นะครับ มันสิตกมันสิตกลูก พี่ป๋องครับป๋องป๋อง พี่ป๋องพี่ดุ๊ก อยู่เป็นเพื่อนเลิฟครับ โอ้ยเนาะเบิ้ง บุญชูก็ไม่ได้ไปนะครับซีดอบุญชูแฟนแม่พิมพ์ ตกมันนะครับไม่ได้ไปงานช้าง อยู่เฝ้าบ้าน เหมือนกันครับ ช้างน้องม่อน โอ้เสียงแต่รถปิ๊กปิ๊กวันนี้เขาไปงานช้าง วันนี้ไปงานช้างหมดทุกเชือกแล้วครับ ไปหมดแล้ว แล้วบรรยากาศ คนเฝ้าบ้านบรรยากาศแบบนี้นะประมาณนี้ เสียงนกร้องคิบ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  เงียบเหงามากเลยครับ โอ้มีซีรีเลยพี่น้องเอ้ย เย็นนี้เงียบแน่นอน มาพี่แม่อยู่พี่ เสียงรถ เสียงรถไปหมดแล้ว บรรยากาศข้างๆบ้านเลยอู้แดดคือห่อนแท้นี่ ประจำเลย งานช้างทุกปีเลยแดดร้อนตกมากกับหนาว ทั้งห่อนทั้งหนาว ครับ อยู่บ้านเลี้ยงหลานเลี้ยงช้างครับ อ่ะเลี้ยงหมาด้วยครับ พี่ปอง ร้อนครับร้อน โอ้มันนี่คือแดดห่อนแท้ดูแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย แดดเปรี้ยงเปรี้ยงยังสีน้ำหมอกก็ลงตอนเช้า ตอนเย็นตอนกลางคืนก็ เสียงแม่นกแก้วแววแวว แม่นกแก้วก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนะคะ บรรยากาศบ้านเลิฟนะครับ เงียบครับบ่มีหมูครับเข้าไปหมดแล้ว จ่อยก็ไปแล้ว เดอะแก๊งไปหมดแล้ว บรรยากาศรอบๆเขาไปหมดแล้วเลยเงียบๆหน่อยครับ โอ้ บ้านน้ำฟ้า สายฟ้ายังไม่ได้ไปกำลังเอารถมาขึ้นของอยู่ วันนี้เขาไป ไปหมดทุกเชือกวันนี้นะคะ ไปกันแล้ว ไปกันแล้วเหลือแต่ครอบครัวเลิฟนะครับ ดูสภาพคุณชาย เลิฟเหงาไหมครับเขาไปหมดแล้วนะเดอะแก๊งอ่ะ เราอยู่เฝ้าบ้าน หมูเขาไปมวนกรุ๊ปเจ้าของอยู่บ้านเฉยผู้เดียว อ้าวเดินไปครับ คุณนายก็โยกไป อ้าวกินแล้วก็คายเหมือนเดิม ครับครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่สำหรับของฝาก วันนี้วันรวยนะครับขอให้แม่ เอฟ ซี รวยทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ผู้ใดสิหัวเย็นหัวฮ้อน <laughs> วันนี้วันรวยครับ วันนี้จะวันถูกลอตเตอรี่ครับ รางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ เลิฟ ให้แม่ถึงลอตเตอรี่นะลูก แม่ถูกลอตเตอรี่จะได้กินกล้วยทุกวัน ให้แม่ เอฟ ซี ถูกลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ถูกทุกๆคนเลย โอ้ยยางวนไปวนมาอีแม่เลิฟกับบุงูจักสีทายยังพี่น้อง <laughs> ที่หายไปหลายวันไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่บ้าน บ่มีแนวสีทายลงให้ เอฟ ซี เดี๋ยวเบิงมีตะ กินกับนอน <laughs> นี่นอนเพิ่งตื่นตื่นแล้วก็อาบน้ำ ทาแป้ง กินยานะครับชายเลยพ่อไม่อยู่ครับถ้าพ่ออยู่ผมก็ได้เดินสายครับ พ่อไม่ว่างครับ อ่ะ คุณปุ๋ยเอ้ยทำไมเธอเดิน โอ้ยางพาวงเลย โอ้แดดจ้าเนาะพี่น้องแดดจ้าแดดร้อนแห้ง แดดร้อนขนาดนี้ตอนเช้าน้ำหมอกเยอะ อากาศก็เย็นตอนตอนค่ำมากนี่เริ่มสิเย็นนะพี่น้องถ้าแดดร้อนตอนเย็นกันจะหนาว อากาศเย็น ยุงก็เยอะตอนกลางคืนก็ไม่ได้ค่อยนอน นอนกลางวันเอาทั้งแม่พิมพ์ทั้งชายเลิฟ เพื่อนๆเขาไปสนุกอยู่งานช้างหมดแล้วครับเหลือเลิฟอยู่คนเดียวครับ กับน้องขี้เหลินน้องขี้เหลินก็อยู่ไกลครับ พ่อไม่อยู่ เลิฟไว้เลิฟ คิดถึงเพื่อนๆไหมเลิฟ บ้านเลิฟก็ประมาณนี้นะครับแต่ละวัน ชายเลิฟอยู่กับแม่กับน้อง นะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ